สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ผมบอสจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัว Seiko Presage Sharp Edged GMT นะครับ หลังจากที่เราเพิ่งเดือนก่อนเนี่ยเราเพิ่งดูตัว Presage Sharp Edged GMT ที่ผมหยิบมารีวิวไปแล้วนะครับ มาวันนี้คือผมจะมาพาเพื่อนๆไปดูในตัว Limited Edition นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการเปิดตัวการเปิดรูปอะไรต่างๆเนี่ยของทางบริษัท Seiko เนี่ยได้ทำออกมาก่อนหน้านั้นละนะครับ เราเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาแล้วแหละจากรูปนะครับ ซึ่งมาคราวนี้เนี่ยเราได้มาเห็นตัวจริงกันแล้วเนี่ยผมบอกอย่างได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าเรือนเนี้ยสวยกว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็มันมีfeeling ของผมด้วยนะส่วนตัวนะ ที่ผมคิดว่าตัวเนี้ยมันไปคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Seamaster สามร้อย ตัวอ่าโตเกียว สองพันยี่สิบ อ่ะ คือผมอาจจะเห็นในโฆษณาของทางโอเมก้าเนาะ มันก็เลยนึกถึงให้ตัวเนี้ยมันมีfeeling แบบคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆจริงๆมันก็ไม่คล้ายนะ แต่มันโทนสีมันออกเป็นน้ำเงิน หรือว่าฟ้าขาวเหมือนกันนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันก็มีfeeling ที่ใกล้ๆกันนะครับ ก็กลิ่นอายก็ผมว่ามันก็ประมาณเดียวกัน แต่ว่าเอามาเทียบกันไม่ได้แหละนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นโทนสีใกล้ๆกันก็คือ แต่ตัวนั้นอ่ะมันเป็น diver นะครับนาฬิกาดำน้ำแล้วก็ราคาป้ายเขาอยู่ตั้งหมื่นอ่าตั้งแสนเก้านะครับตั้งแสนเก้านะครับ ซึ่งเรือนนี้นะ สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยสำหรับเรือนนี้นะครับ ก็คือว่าราคาป้ายของเขานะครับ อันนี้ตกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาตั้งมาเท่ากันกับตัวปกติ แล้วอย่างนี้ตัวปกติใครจะซื้อนะครับ ตัวนี้ทำมาเป็น limited สามพันห้าร้อย เรือนนะครับ แล้วก็ราคาป้ายของเขามาเพียง ห้าหมื่นสองพันหกร้อย ซึ่งจริง ๆ แล้วก็คือไม่เพียงหรอก มันก็มาเท่ากับตัวปกติเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าดำหน้าเขียวนะครับ ซึ่งราคาเขาเท่ากัน ถ้าให้เลือกได้ก็อยากให้เลือกเป็นตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับ ถ้าใครไม่ได้ชอบเป็นแบบโซนสีดำอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็ต้องเป็นตัวนี้แหละนะครับ ที่ผมว่ารู้สึกว่ามันจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ เรือนนี้ยอมรับอย่างตั้งแต่บอกเลยครับว่ามันสวยกว่าในรูปจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพิกัดตัวเรือนกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูอ่า Presage Sharp Edged GMT มานะครับ ก็พิกัดตัวเรือนหรือว่า case size ของเรือนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสอง นะครับ ก็ความหนาของเขาเนี่ยเรือนนี้ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับที่ สิบสี่ มิลโดยประมาณ หูสายจะใช้เบอร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็lug to lug อยู่ที่ สี่สิบเก้า น้ำหนักมา หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมโดยประมาณนะครับ ตัวนี้จะเดินเครื่องด้วย caliber หก อาร์ หกสิบสี่ การสำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็น GMT หรือว่าเข็มที่ สอง มา แล้วก็จะมีแถบ Indicator บอก Power Reserve มาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราเอาไปเข้าเครื่องทดสอบเนี่ย อัตราการคลาดเคลื่อนของเขาเนี่ยก็ถือว่ามั่นใจแล้วก็รู้สึกว่า perfect เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งไหนนะครับ ผมลองเอามาทดสอบแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบดีๆหน่อยนึงนะครับ เครื่องดีๆหน่อย ฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ อยากได้เป็น GMT แล้วก็หน้าขาวด้วย เรือนนี้นะ บอกเลยเป็น choice ระดับต้นๆที่ผมนึกถึงเลยนะครับสำหรับเรือนนี้นะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ใครที่เคยดู จี เอ็ม ที ไปก่อนหน้านี้ตัวที่ผมรีวิวไปเนาะตัวปกติเนี่ย คนที่จะใส่เรือนนี้สวยต้องมีข้อแขนน่าจะประมาณ เจ็ด นิ้วขึ้นไปจะใส่สวยนะครับ เพราะว่า case size ของเขามันตั้ง สี่สิบสอง ที่แอบเสียดายจนถึงตอนนี้เลยนะครับว่าถ้าเขาทำมา สี่สิบ เนี่ยผมว่าบ้านเราน่าจะขายดีด้วยนะครับ รวมถึงผมน่าจะน่าจะมีไว้ละละ แต่ว่าเรือนนี้มันมาค่อนข้างที่จะแอบผิดหวังนิดนึงมาไซส์ สี่สิบสอง นะครับ มันเลยทำให้แบบเออรู้สึกใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับสำหรับคนข้อแขนประมาณ หก นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่บ้านเราจะประมาณนั้นกันนะ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วจะมีประมาณนี้ ส่วน Limited ที่เขาบอกมา สามพันห้าร้อย เรือนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันมีทั้งหมดกี่เรือนมา แล้วก็ตัวกล่องตัวใบรับประกันก็ไม่มีบอกมาว่าผลิตทั้งหมดกี่เรือนนะครับ ก็ถามว่ากลิ่นอายของความมีเสน่ห์ของความที่มันเป็น Limited มันมีอยู่ไหมของเรือนนี้ มันก็ไม่มีแล้วนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีมันสักพักหนึ่งแล้วนะครับของ Seiko เนี่ย ใครที่เป็นแฟนนาฬิกา Seiko ก็จะรู้ดีเลยว่ากลิ่นอายของ Limited เนี่ยคือมันออกทุกอาทิตย์จริงๆ คือมันไม่เหมือนแบบในสมัยก่อนอะสิบปีก่อนที่แบบปีนึงออกตัวนึง สองตัวบ้างอะไรนะครับ หลังๆมานี่เริ่มแบบถี่ขึ้นถี่ขึ้น มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออการที่เราจะ หยิบยกหรือว่าต้องการเก็บสะสมการเก็งกำไรในเรื่อง Limited ของแบรนด์ Seiko เนี่ย นี่ออกตัวก่อนเลยนะนี่ความเห็นส่วนตัวนะ มันไม่ค่อยมีมนต์ขลังแล้วนะครับ ใครที่สนใจนาฬิกาแบบเก็บสะสมเพื่อเก็งกำไรในอนาคตเนี่ย ก็อยากให้มองเป็นระดับ high-end ขึ้นไปเลยดีกว่า อาจจะแบบหลายๆแสนขึ้นไปแบบผมว่าอะไรแบบนี้น่าจะมีอนาคตมากกว่าในแบรนด์แบบ กลางๆนะ แต่ก็ มันต้องมีแหละนะครับ ออกมา สิบ ตัวมันต้องมีตัวหนึ่งแหละที่ปังนะครับ ยังไงเราก็ต้องต้องเลือกดีๆเนาะ แต่อย่างที่บอกนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้ววิธีการเลือกนาฬิกาแบบเก็บสะสมเนาะ ก็อยากให้ลองกลับไปดูนะครับ ก็สรุปคลิปนั้นก็คือ อยากให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ตามความชอบก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เสียใจตอนหลังไง อันนี้ก็จะเป็นใน ข้อสรุปทั้งหมดนะครับสำหรับเรือนนี้แล้วก็การเก็บสะสมนาฬิกานะครับก็ยอมรับแหละนะครับว่า Presage Sharp Edge เนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูขนาดไม่ได้ดูความถูกใจหรือว่า limited อะไรต่างๆเนี่ย การออกแบบคุณภาพนะครับ หรือว่า texture ต่างๆ หน้าปัดต่างๆ การทำต่างๆเนี่ยคือยอมรับเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบในหน้าปัดหน้าขาวอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ชอบในนาฬิกาที่มีdetail เยอะๆหน่อยนึงนะครับ ดูแบบ luxury นิดๆ ออกสปอร์ตก็ได้นะครับ ใส่ออกงานก็ยังได้เลยนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ ใครที่สนใจในนาฬิกาแบบ แบบ three in one อะไรอย่างเงี้ยเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ แต่ก็แน่นอนครับอย่างที่ผมลองให้ดูเนาะ ตอนเนี้ยข้อมือผม หกจุดสาม นิ้วนะ เวลาใส่เรือนนี้ก็จะรู้สึกมันกว้างๆไปหน่อยใหญ่ๆไปหน่อย แต่ถ้าเกิดใครที่มีfeeling ว่าเออมันก็กำลังโอเคนะ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ ส่วนพรายน้ำตอนกลางคืนก็จะเหมือนกับตัวปกติทุกอย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถือว่าชัดอยู่นะครับ ถือว่าชัดอยู่นะครับ ใครที่ชื่นชอบในนาฬิกาเดรส มีพรายน้ำชัดๆ หน้าหน้าตาแบบออกแบบ detail จัดๆหน่อยหนึ่งเนี่ย ตัว spb สอง สอง สาม j หนึ่ง เรือนนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนขอบเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่ใช่เซรามิกนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีfeeling กลิ่นอายแบบเหมือนเซรามิกนะครับ มีความเงา มีความมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ chapter ring ต่างๆ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูบางๆ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ เรือนนี้ถือว่าการออกแบบหน้าปัดเนี่ย ก็คือการผสมผสานกับ Presage กับ GMT เข้าด้วยกันนะครับ โดยให้กลิ่นอายของความที่มันเป็นสีน้ำเงินออกแบบ ยังไงอะออกน้ำเงินแบบเข้มๆหน่อยนึงนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ ตัวหนังสือ GMT ก็ทำออกมาเป็นสีน้ำเงิน ก็เข้ากับตัวขอบตัวเข็ม GMT เป็นอย่างเป็นอย่างดีเลยนะครับผม ก็ขึ้นชื่อว่าเป็น Sharp Edge นะครับ ตัวเรือนต่างๆเนี่ย ถ้าเราดูผ่านๆเร็วๆเนี่ย โดยไม่ลง detail ลึกเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเป็นเหลี่ยมเป็นมุมค่อนข้างชัดนะครับ งานดี การเล่นแสงสุดยอดนะครับ สายเบอร์ ยี่สิบ ก็ทำออกมาได้กระทัดรัดดีนะครับ ก็ เห็นหูลักอย่างใหญ่ของของเอกลักษณ์ของทาง Sharp Edge รุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่ชอบในนาฬิกาประมาณนี้ผมว่าเรือนนี้ก็ถือว่าสวยงาม ใครที่อยากเก็บสะสมนาฬิกาผมว่าเรือนนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ก็ถ้าพูดถึงในกลิ่นอายของความเป็นอย่างจริงๆจังๆเนี่ยมันจำเป็นต้องมีกล่องมีใบมีอะไรให้มันให้มันดูแบบพรีเมียมนิดนึงนะครับ เนาะอันนี้ก็จะหายไปบ้างนะครับ แต่ก็ เห็นว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นข้อมูลทางของทางบริษัทนะครับ เรือนนี้คือเข้าไทยช่วงเนี้ยหลายคนก็อาจจะยังหาของไม่ได้นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับทุกๆที่ นะครับ หมายถึงว่าไม่ว่าจะประเทศไหนนะครับ ของตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Monster Penguin ที่เรากำลังรอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เรือนั้นก็จะยาวเหมือนกันนะครับ น่าจะอีกหลายเดือนอยู่นะครับ ถ้าเข้าไทยมาก็อาจจะเข้ามาเฉพาะบางร้านนะครับ ก็ยังไงเป็นลูกค้าร้านไหนลองสอบถามดูว่ามีของมาหรือยังนะครับ ซึ่งบางร้านเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ครบนะครับ แต่ก็ ยอมรับแหละนะครับว่ามันต้องช้านิดนึงไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะกำหนดการมันค่อนข้างที่จะเลื่อนออกไปแล้วนะครับใครที่สนใจก็อยากจะให้ลองสอบถามกันไว้ก่อนดูว่าเออเรือนนี้มาช่วงไหนประมาณคร่าวๆวันไหนนะครับก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับยังไงวันนี้ผมบอสจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากเจ้าตัว Seiko Presage นะครับ Sharp Edged GMT ของตัว spb สองสองสาม ไว้เท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจในเรือนนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ